สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่อ้อมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการให้เหตุผลนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คลิปแรกนะคะ ในหัวข้อนี้พี่อ้อมเคยลงไว้แล้วเนาะเกี่ยวกับการให้เหตุผลแบบอุปนัยนะคะ อุปนัยก็คือการให้เหตุผลแบบใช้ข้อเท็จจริงเป็นหลักนะคะ ไม่ใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ไม่ใช้ข้อความจากโจทย์นะคะ คือแบบในชีวิตจริงเป็นแบบไหนก็คือใช้แบบนั้นไปเลย แต่ว่าในวันนี้หัวข้อที่พี่อ้อมจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือแบบนิรนัย นิรนัยเนี่ยก็คือเราจะ ไม่ได้ใช้หลักความเป็นจริงไปซะหมดนะคะ โดยจะใช้ข้อมูลข้อสรุปเนี่ยหาว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่าเนี่ยจากข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ย้ำนิดนึงนะ นิรนัยนะคะ นิรนัย ก็คือจะใช้ข้อมูลใช้ข้อความจากโจทย์เท่านั้นนะคะ จากโจทย์เท่านั้นอ่ะมาดูข้อที่1เช่น อันนี้เป็นแบบฝึกหัดสั้นๆนะคะ ให้น้องๆรู้ว่ามันต่างกันยังไงนะคะ เช่นอย่างที่พี่อ้อมยกตัวอย่างให้ในคลิปแรกนะคะ อย่างคำว่าม้าบินได้อย่างเงี้ยในชีวิตจริงอ่ะม้าเรามันบินไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าโจทย์บอกว่าม้าบินได้ น้องก็ต้องบอกว่าโอเคม้ามันบินได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบอุปนัยน้องก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่จริง แต่ว่าถ้าเป็นนิรนัยก็บอกไปเลยว่าจริง เพราะโจทย์ให้มา นี่คือความต่างนะคะของอุปนัยกับนิรนัย อย่างข้อที่1เนี่ยเขาถามว่าข้อไหนบ้างนะคะที่เป็นการอ้างเหตุผลที่สมเหตุสมผล ย้ำนะคะ นิรนัยเนี่ยเราดูจากไหน นิรนัยนะเราดูจากโจทย์นะคะ อย่างข้อที่1เนี่ยเหตุเขามี2อย่างเนาะเขาบอกว่าคนปกติทุกคนเนี่ยจะมี2ขา แล้วเขาก็บอกว่าสมชายอ่ะมี2ขา ผลสรุปก็เลยบอกว่าสมชายเป็นคนปกติเนี่ยจริงไหมวิธีง่ายๆนะคะ ใช้หลักการวาดรูป ย้ำนะใช้หลักการวาดรูปเนี่ยจะเห็นภาพชัดที่สุดแล้วนะคะ แต่ก็แล้วแต่ความถนัดของคนเนาะบางคนอาจจะแบบว่าชอบวิเคราะห์จากโจทย์ไม่อยากวาดรูปก็คือแล้วแต่เลย แต่ถ้าให้พี่อ้อมแนะนำก็คือวาดรูปเนี่ยจะง่ายกว่า รูปเนี่ยไม่ยากก็คือแค่วาดแค่วงกลมเท่านั้นเองนะคะ อย่างอันเนี้ย มาดูเหตุก่อนเขาบอกว่าคนปกติของทุกคนเลยนะ จะมี2ขา เพราะฉะนั้นวงกลมอันนี้ของพี่อ้อมเนี่ยสีชมพูนะคะ พี่อ้อมจะให้เป็นคนปกติ ทุกคนหมายความว่าไง เช่น อยู่ตรงเนี้ยก็เป็นคนปกติ ตรงนี้ก็คนปกติ ปกติ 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 ทุกที่ปกติหมดเลย เขาบอกว่าคนปกติทุกคนเนี่ยจะ มี2ขา เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็ล้อมรอบด้วยวงกลมสีส้ม ซึ่งวงกลมสีส้มก็คือมี2ขา วงกลมสีส้มก็คือมี2ขา แล้วเขาบอกว่าสมชายเนี่ยมี2ขา สมชายอยู่ตรงไหนได้บ้าง ถามว่าอยู่บริเวณตรงเนี้ย ถามว่ามี2ขาได้ไหม ได้ ก็ถือว่ามันยังโดนคลุมตรงนี้อยู่ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมก็จะให้เป็นสมชาย แต่ถามว่าถ้าสมชายไม่อยู่ในนี้ได้ไหม อยู่บริเวณนี้ได้ไหม ก็ได้อยู่ดี เพราะก็ยังอยู่ในวงกลมสีส้มอยู่ดี ซึ่งมันเป็น2ขาใช่ปะ เพราะฉะนั้นมันสามารถสรุปได้2แบบนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะสรุปให้ทีละอย่าง อันนี้ก็แปลว่าสมชาย เป็นคนปกติ เพราะว่าไงก็เพราะว่าอยู่ในวงกลมปกติใช่ไหมแต่ถ้าบริเวณนี้ เขาไม่ได้เขาคือเขาอยู่แค่ในสองขาแต่ไม่ได้อยู่ในคนปกติใช่ไหมเราก็จะบอกว่าสมชาย เป็นคนอ่ะไม่ได้เป็นคน ไม่ได้เป็น คนปกติ แต่ว่าผลสรุปที่เขาให้มาเขาบอกว่าสมชายเป็นคนปกติถามว่าได้ไหมน้องๆอาจจะบอกว่าก็นี่ไงคะพี่อ้อมมันได้หนึ่งกรณีแต่น้องอย่าลืมนะว่ามันอาจจะมีกรณีที่มันเป็นไปไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันขัดแย้งกันเองสองกรณีอย่างเงี้ยแบบใช่ครึ่งนึงไม่ใช่ครึ่งนึงน้องตอบไปเลยนะคะว่าข้อเนี้ย ไม่สมเหตุสมผล คือถ้ามันจะใช่มันจะต้องใช่กรณีเดียวถ้ามันจะไม่ใช่ก็ต้องเป็นกรณีเดียวเหมือนกันแต่อันเนี้ยใช่ครึ่งนึงไม่ใช่ครึ่งนึงเพราะฉะนั้นถือว่าไม่สมเหตุสมผลนะคะ ต่อมาข้อที่2บอกว่าคนทุกคนเนี่ยมีอายุไม่เกิน100ปีเพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมก็จะใช้วิธีเดิมก็คือวาดออกมา ให้อันเนี้ยเป็นวงกลมคน ทุกคนเลยก็คือเนี่ยทุกคนที่อยู่ในวงกลมเนี้ยเขาบอกว่าไม่เกิน100ปีเพราะฉะนั้นวงกลมนี้พี่อ้อมก็เขียนไปเลยว่าไม่เกิน100ปี แล้วเขาบอกว่าโดเรมอนไม่ใช่คนประเด็นคือตรงนี้แหละวรรคนี้แหละค่ะที่จะทำให้น้องๆอาจจะวาดรูปผิด ดูดีๆนะเขาบอกว่าคนทุกคนเนี่ยมีอายุไม่เกิน100ปีแสดงว่าวงกลมของไม่เกิน100ปีก็จะต้องใหญ่กว่าใช่ไหมพี่อ้อมก็มาวาดแบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่าโดเรมอนเนี่ยไม่ใช่คนเดี๋ยวเอาไปตรงนี้กัน โดเรมอนไม่ใช่คนไม่ใช่คนอยู่ตรงไหนได้บ้างก็คือห้ามแตะวงกลมนี้เลยแต่ถามว่าอยู่ในตรงนี้ได้ไหมอยู่ได้อยู่ข้างนอกได้ไหมอยู่ได้เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ได้หลายที่น้องจะต้องวาดวงกลมให้มันครอบคลุมที่สุดซึ่งวงกลมสีฟ้าเนี่ยพี่อ้อมก็จะให้เป็นโดราเอมอน แต่ถ้าน้องวาดวงกลมสีฟ้าแบบนี้นะคะ ถามว่าแล้วมันเป็นเซตหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่เซตก็ได้เพราะฉะนั้นพี่อ้อมจะทำแบบนี้คือให้โดราเอมอนเป็นจุด โดราเอมอนอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือเปล่า ประเด็นคือมันคือจุดหรือมันคือเซตตัวโดเรมอนเนี่ยอันนี้คือข้อความที่สำคัญมากสมมติพี่อ้อมให้โดเรมอนอยู่ตรงนี้ใช่ปะเขาบอกว่าไม่ใช่คนไม่ใช่คนก็สามารถไม่เกิน100ปีได้หรือถ้าไม่ใช่คนเลยแล้วไม่อยู่ในเซตนั้นก็คือไม่เป็นทั้งคนและอาจจะเกิน100ปีเขาบอกว่า เรามาแปลความหมายกันก่อน เอาจุดนี้ก่อน สีเขียวๆตรงนี้อันนี้หมายความว่าไงหมายความว่าไม่ใช่คน แต่อันนี้สั้นๆนะแต่อายุ ไม่เกิน100ปีแต่ถ้าเป็นบริเวณตรงนี้ก็คือไม่ใช่คน แล้วก็ไม่ได้อยู่ในวงกลมอายุไม่เกินด้วยใช่ไหม เราก็ต้องบอกว่าและอายุ เกิน100ปี เพราะฉะนั้นเขาถามว่าอันเนี้ยมันสมเหตุสมผลไหม ผลสรุปเขาบอกว่าโดเรมอนมีอายุเกิน100ปี ถามว่าอยู่ตรงเนี้ยเกินไหมอ่ะถ้าอยู่ตรงเนี้ยเกิน แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเกินไหมก็อาจจะไม่เกินก็ได้ เพราะฉะนั้นเป็นได้2กรณีอีกแล้วงั้นข้อนี้ตอบได้เลยนะคะว่า ไม่สมเหตุ สมผล ย้ำนะตอบได้เลยนะคะ ไม่สมเหตุสมผล อ่ะต่อมานะคะ ข้อที่3เขาบอกว่ามีจำนวนเต็มบางจำนวน อันนี้ก็เป็นข้อความที่อาจจะทำให้น้องๆผิดบ่อยเหมือนกันนะ มีจำนวนเต็มบางจำนวนไม่เป็นจำนวนเฉพาะ มีจำนวนเฉพาะบางจำนวนไม่เป็นจำนวนเต็ม เขาบอกว่า2เป็นจำนวนเต็ม1เป็นจำนวนเฉพาะ ผลสรุปก็เลยบอกว่า1เป็นจำนวนเต็มอ่ะจริงไหม เอาง่ายๆ มันมีเซตของอะไรบ้าง ก็จะมีจำนวนเต็ม มีจำนวนเฉพาะ มีเลข2แล้วก็มีเลข1ถูกไหม เขาใช้คำว่าจำนวนเต็มบางจำนวนไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ถ้าเราเคยเรียนเรื่องเซตแล้วนะคะ เราจะรู้ว่าคำว่าบางจำนวนเนี่ยหมายความว่าวงกลมมันก็จะเกี่ยวกันแค่บางส่วน มันก็จะเกี่ยวกันแบบนี้ ย่อมก็ให้วงกลมอันแรกนะ อันแรกนะคะ เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็อันนี้เป็นจำนวนเฉพาะ จำนวนเต็มบางจำนวนไม่เป็นจำนวนเฉพาะคือตรงไหน ถ้าอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นทั้งเต็มเป็นทั้งเฉพาะใช่ไหมแต่ถ้าไม่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือบริเวณจำนวนเต็มเดี่ยวๆ ถามว่าเข้าเงื่อนไขแรกไหม เข้า อีกกรณีหนึ่งบอกว่ามีจำนวนเฉพาะบางจำนวนไม่เป็นจำนวนเต็มก็คือบริเวณนี้ ก็บริเวณนี้ก็คือไม่เป็นจำนวนเต็ม แต่ถ้าเอาตรงกลางก็คือต้องเป็นจำนวนเต็มด้วย แล้วเขาก็บอกว่า2เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งถามว่า2อยู่ตรงไหนได้บ้าง2เนี่ยก็อาจจะอยู่ได้ทั้ง ตรงนี้ ก็คือเป็นจำนวนเต็มอย่างเดียว หรืออาจจะเป็นทั้งจำนวนเต็มและจำนวนเฉพาะก็ได้ เลข1ก็เหมือนกัน เขาบอกว่า1เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะ สมมติพี่อ้อมเติม1ตรงนี้อ่ะ1เป็นจำนวนเฉพาะ ถามว่าเป็นไหมเป็นก็อยู่ในวงกลมนี้อยู่ดี แต่อยู่ตรงนี้ได้ไหมก็คืออยู่ได้ได้หมดเลยนะคะ ทั้งสองที่ ผลสรุปเขาเลยบอกว่า1เป็นจำนวนเต็มใช่ไหม ถ้าบริเวณเนี้ยอ่ะถ้าบริเวณเนี้ยถามว่า1เป็นจำนวนเต็มไหมเป็น แต่ว่าถ้าอยู่บริเวณนี้ถามว่า1เป็นจำนวนเต็มไหมบริเวณเดี่ยวๆไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้น ขัดแย้งกันเองอีกแล้วอันนึงเป็นอันนึงไม่เป็น เพราะฉะนั้นสรุปเลยว่าไม่สมเหตุสมผลนะคะ ไม่สมเหตุสมผล โอเค ไปต่อนะคะ ไปต่อ ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่า มีเหตุกับผลมาเนาะเหตุเนี่ยเขาบอกว่าคนโกหกทุกคนนะคะ ชาติหน้าจะเกิดมาเป็นคนติดอ่างคนโกหกบางคนจะมีจมูกยาว และสมชายจมูกไม่ยาว ผลสรุปก็เลยบอกว่า สมชายเกิดใหม่ชาติหน้าเนี่ยจะไม่ติดอ่างมีวงกลมของใครบ้างมาดูก่อน อย่างแรกเลยนะคะ มีคำว่าคนโกหก แล้วก็มีคำว่าเป็นคนติดอ่างคนติดอ่างก็ได้ แล้วก็มีคำว่าจมูกยาว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนโกหกทุกคนทุกคนเลยนะ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมจะให้วงกลมสีชมพูเนี่ยเป็นคนโกหก ทุกคนหมายความว่าไง ทุกคนหมายความว่าคลุมหมดเลยถูกไหมคลุมมาทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยจะเป็นคนติดอ่าง เพราะฉะนั้นสีเขียวตรงนี้ก็จะกลายเป็นคนติดอ่าง แล้วเขาก็บอกว่าคนโกหกบางคนมีจมูกยาว บางคนหมายความว่าไง ก็หมายความว่า ส่วนใดส่วนหนึ่ง ถ้าอย่างตรงเนี้ยอาจจะจมูกยาว แต่ถ้าตรงเนี้ยอาจจะจมูกไม่ยาวนะคะ เพราะฉะนั้นสีส้มตรงนี้คือ จมูกยาว แล้วเขาบอกว่าสมชายจมูกไม่ยาว ถ้าไม่ยาวอยู่ตรงไหนได้บ้าง คือถ้าสมชายอยู่ในวงกลมสีส้มเนี่ยแปลว่าจมูกจะยาวหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสมชายอยู่ตรงนี้ได้ อยู่ตรงนี้ได้ และอยู่ข้างนอกได้ ผลสรุปก็เลยบอกว่า สมชายเนี่ยเกิดใหม่ชาติหน้าจะไม่ติดอ่าง ถามว่าจริงไหม ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเกิดชาติหน้าเนี่ย ไม่ติดอ่างจริง แต่ถ้าอยู่ตรงนี้จริงไหม ไม่จริง อยู่ตรงนี้จริงไหม ไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่สมเหตุสมผล ไม่สมเหตุสมผล โอเค ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายเนาะเขาบอกว่าหนังไทยทุกเรื่องเนี่ยต้องแย่งมรดกกัน ในหนังแย่งมรดกบางเรื่อง มีนางเอกที่มีปานแดงรูปหัวใจ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่นะ สมชาย อันนี้ไม่มีนะคะ เดี๋ยวลบออกก่อนเนาะ อันนี้ไม่มี ในหนังแย่งมรดกบางเรื่องนะคะ มีนางเอกที่มีปานแดงรูปหัวใจ ทัดดาวบุษยาเป็นหนังไทย ผลสรุปก็เลยบอกว่ามีการแย่งมรดกในเรื่องทัดดาวบุษยา เอาง่ายๆ มาดู keyword ของคำก่อน มีคำว่าหนังไทย มีคำว่าแย่งมรดก มีคำว่าปานแดงรูปหัวใจ แล้วก็มีทัดดาวบุษยาเพราะฉะนั้นมาดูวรรคแรก หนังไทยทุกเรื่องเลย เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะให้สีส้มๆตรงเนี้ย แทนวงกลมของคำว่าหนังไทย หนังไทยนะทุกเรื่องเลยนะคะ ทุกเรื่องก็แปลว่า คลุมมาเลยให้หมดพี่อ้อมก็คลุมมาคลุมด้วยคำว่าแย่งมรดกกัน เพราะเขาใช้คำว่าทุกเรื่องนะจะต้องแย่งมรดกกัน คราวนี้เขาบอกว่าในหนังแย่งมรดกบางเรื่องเนี่ย บางเรื่องนะ แย่งมรดกคือวงกลมสีฟ้าใช่ไหมถ้ามีคำว่าบางเรื่องหมายความว่า เราอาจจะต้องเกี่ยวบางส่วนแบบนี้ แล้วก็ให้สีชมพูเนี่ยเป็นปานแดง รูปหัวใจให้เป็นปานแดงรูปหัวใจ แล้วเขาบอกว่าทัดดาวบุษยาเป็นหนังไทย หนังไทยอยู่ตรงไหนได้บ้าง อยู่ตรงนี้ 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 และอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่สิ อยู่แค่สองที่นะคะ เพลิน อยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้เนาะเขาบอกว่ามีการแย่งมรดกกันในเรื่องทัดดาวบุษยา ถามว่าจริงไหม อยู่ตรงนี้ถามว่าแย่งไหม ก็แย่ง เพราะอยู่ในสีฟ้า อยู่ตรงนี้แย่งไหม ก็แย่ง เพราะอยู่ในสีฟ้าอยู่ดี เพราะฉะนั้น เขาไม่ได้พูดถึงปานแดงรูปหัวใจเลย ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นข้อนี้ถามว่าสมเหตุสมผลไหม อยู่ตรงนี้ก็แย่งเหมือนกัน อยู่ตรงนี้ก็แย่งเหมือนกันคำตอบเหมือนกันเลยแสดงว่าข้อนี้ก็คือสมเหตุสมผลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีลักษณะการเช็คง่ายๆ ถ้าคำว่าทุกเนี่ยทุกคำทุกคนทุกอย่างทุกบททุกเรื่อง มันก็จะล้อมรอบวงทั้งวงเลย แต่ถ้าเป็นคำว่าบางเรื่องอย่างอันเนี้ยเขาใช้คำว่าบางเรื่องใช่ไหมมันก็จะเกี่ยวกันแค่บางส่วนแบบไม่ได้คลุมทั้งหมด อย่างอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยบางคนจมูกยาวเราก็เกี่ยวแค่บางส่วน บางคนก็คือบางส่วนนะคะ ประมาณนี้นะเกี่ยวกับการให้เหตุผลนิรนัยกับอุปนัยนะคะ